โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าชีวิตนี้ผมจะต้องทำก็คือ สอนแฟนขับรถนะเพราะว่าผมไม่คิดเลยว่า <clears throat> มันเป็นอะไรที่ยากที่สุดในโลกแล้วผมคิดว่า คูน้ำก็เยอะด้วยน่าจะพุ่งลงคูแน่เลย เริ่มเลยเนาะ โอเค
เดี๋ยวดิ กดดันเนาะ กดดันเนาะ
เนี่ยแสงสวยมากจังหวะนี้
เออกดดันเนาะ
อย่างที่บอกเลยนะเกียร์แรกตบลง อ่ะค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปค่อยๆปล่อยคลัตช์ไป แล้วก็จะใส่เกียร์สามแล้วก็ ถ้าใส่เกียร์สามแล้วก็กำคลัตช์เหมือนเดิม
นะ พี่นะ
เมื่อกี้คือไม่กำคลัตช์เหรอเมื่อกี้
กอมแล้วเสร็จแล้วนี่แต่พี่หัวร้อน
เอาพี่หัวเราะก็เลยกำคลัตช์เหรอ ไม่เชื่อมันวิ่งแค่นี้หอบวะ เชี่ย
ไม่หนูขับอยู่แล้วพี่หัวเราะตาม
อยู่เกียร์ไหนนี่
สามกดสองแล้วไม่กดสาม
เราวนกลับไหมหรือว่าเราพุ่งไปหน้า
พี่อย่าหัวเราะดิ
เอ้ย
แล้วพี่วิ่งหัวเราะตามหนู
อะไรนะ
ก็นั่งปะ
เดี๋ยวลองอีกทีเดี๋ยวพี่นั่งด้วย
อุ้ย
โอ้ยยุง3ตัวเฮีย โอ้โห
ไง เจ็บ
triple kill เลยเฮีย3ตัว
สี่
4เลยเหรอ What the fuck
นู่นนู่นนู่น
นี่ไงมัน <laughs> ขับรถใน
เอา ตายแล้ว
ฝึกขับรถในสวนยางไงตรงเนี้ย นี่อะไรนะ
เธอ
ทำไมอ่ะคนเลือดกรุ๊ปบียังไม่โดนเลยนี่ทำไม
ก็คุบดีเหมือนกันเบอ
จริงเหรอ ว่าทำไมเปรตเหมือนกัน นี่พี่ตีได้ด้วยไป
นี่ไงแล้วมาตายอีกมิ้งอยู่
พี่ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวเรารอบออกเดี๋ยวพี่ขึ้นด้วยเดี๋ยวพี่ขึ้นท้ายไปด้วย ไปลงถ้าลงคูตรงนั้นเราก็ลงพร้อมกันอุ้ยขอโทษขอโทษ
เจ็บนะนั่นน่ะ
ขอโทษครับเอ้ยน้องมันกลับไปปั่นจักรยานมา
ไม่ใช่น้องแล้วไอ้เงาะอีกคนนึง
ง้อแล้วคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งมังคุดใช่ไหม
ทุเรียนด้วย นู่นไงนั่นไปนั่งมอไซค์น้องมันมา
น้องไม่ขับรถมอไซค์มา
ไม่ มันไปนั่ง
ชิพอหนูขับแล้วแบบแม่งเท่อะคือแบบแม่ง หล่อกว่าผัวอีกเฮีย
อีตา
เดี๋ยวให้รถใช้เลยให้รถเอาไปใช้เลย น้องมันกลับไปเอาจักรยานมา
มานั่ง
ไปไปไป let's go ไปเราจะไปด้วยกัน พี่ขึ้นได้ไหมคำได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
พี่หนูขายาวกว่าพี่
เฮียชีวิตเหมือนกูเป็นเมียอะไรนะขายยากกว่าพี่เหรอ มันโดนบูลลี่เลย
อะไร บูลลี่อะไร
นี่ มา
เอออะ
อะไร
ไอ้หงอมึงอย่าเสือกมาตรงนี้นะ
เดี๋ยวบอกน้องก่อนบอกน้องก่อนว่าระวังแป๊บนึงแป๊บนึง
ระวังฉันเชียวเถอะนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ฉันนัดกับหลอดอยู่นะ ระวังฉันเชียวเถอะนะ
เอา โอ้ย
อ่ะ
ไปไป
ระวังฉันเชียวแต่นะฉันได้ขับรถอยู่นะ
ค่อย ค่อยๆปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยคลัตช์ โอเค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 
อ่า
โอเคแล้วก็กำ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 กันกำกันกำกัน
อ่ะ
โอเคกำแล้วก็ผ่อนผ่อนกำแล้วผ่อนแล้วก็ใส่ดันขึ้นเกียร์สอง
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
ชิบหายแล้วมันต้องดันแรงๆไง ดันแรงๆเหมือนเวลาพี่ดันเอ้ยออกซ้ายไปเลยออกซ้ายไปเลย
อ่าขึ้นแล้ว อ่ะฮะ
ออกซ้ายไปเลย
อ่า
ซ้ายไปเลยออกซ้ายไปเลยโอ้ย โอเคสุดยอดงั้นแหละ
อ่ะ เออ
ขับไปเรื่อยๆ ก็กำกำแล้วก็งัดเกียร์สาม สุดยอดแป๊บเดียวเรามาถึงเกียร์สามแล้วปล่อยคลัตช์เบาๆไปเรื่อยๆเกียร์สามมันจะเริ่มง่ายแล้ว
น้องน้องนั่งดีๆนะน้องนะน้องนั่งวนโทรศัพท์พี่อยู่นะน้องนะ
ไปปากซอยเท่าไหร่ครับ
จับเล่นแล้วนะพี่เตอ
เอาจริงนี่เป็นครั้งที่สองจริงๆนะหมายถึงว่า
ว่า
คือระวังครูนะ
ครั้งแรกจะไปสอนใครมา
ไม่ใช่หมายถึงครั้งที่สองเมื่อกี้ครั้งแรกตอนเราขับไปไงนี่เราขับกลับ
อ่า
แล้วก็ทางมันยังอีกยาวใช่ไหม ปั๊บนี่วิวแบบชมวิวแบบสวยๆฮะ
ไม่รู้ อ่าฮะ
โอเคถ้าเกิดมันสุดแล้วปุ๊บ ใส่เกียร์สี่ งัดขึ้นงัดขึ้นแล้วก็ต่อไปต่อ
ตรงนี้มันเลี้ยวได้นะ
ไม่ได้เหรอถ้าเกิดตรงนี้ตบลงก็เป็นเกียร์สาม
ใช่ ทำไมหนูเลี้ยวแล้ว
จริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตบให้เป็นเกียร์หนึ่งก่อน
ตกลงเหรอ
ตบลงแบบ
ดีดี
ตบลงตบให้สุดอะตบลงไปให้สุดให้มันอยู่ที่เกียร์หนึ่ง พอมันเกียร์หนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็
นี่หนึ่งแล้วเหรอ
ตบให้สุดสุดยัง สุดแล้วนะโอเคอันนี้ถ้างัดขึ้นเป็นเกียร์ว่างนะแต่ว่าอยู่เกียร์หนึ่งตอนนี้แล้วก็ออกตัวช้าๆเหมือนเดิมเลย
อ่ะ มั้ง เอาแล้ว
ปั๊บ
อ่ะ
ไหลไปช้าๆโอ้ เดี๋ยวอย่าปล่อยคลัตช์นะอย่าปล่อยคลัตช์นะ
อ่ะอ่ะ
ไปไหลไปเบาๆแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์
อ่า
นี่สุดยอด
ถ้าเธ อตกไปที่ฉันแบบอนาถมากพาเธอมาหาพ่อวันแรกแล้วเธอก็ตกรถไป นี่ จับไหม
ยอดเนี่ยเหมือนมีผัวเลย เฮ้ยกำโอเคใส่เกียร์สอง
ไอ้มันตกไม่ขึ้นอ่ะเออ
ตบขึ้นอ่ะตบตบตบไหมตบไหม
พี่ต้อง ไม่เอาเห็นว่า
บรรยากาศธรรมชาตินะสวัสดีครับ <laughs> ทักทายทักทายทักทายทุกคน
แรงมาก
โอเค
เธอมาเห็นหน้าหนูไม่สวย
จริงเหรอเดี๋ยวพี่ตัดช็อตที่เห็นหน้าหนูได้ นี่อยู่เกียร์ไหนแล้วเกียร์สามเหรอ
ไม่รู้ ก็เมื่อกี้แกว่างอ่ะไม่ได้กดเพิ่ม
โอเคแล้วก็ตบขึ้นต่อ น่าจะอยู่เกียร์สามหรือเกียร์สี่นะตอนนี้
ไม่ ตาแล้ว
นี่ยอดปล่อยคลัตช์แล้วไม่
นี่
ได้ไปแอบฝึกกับใครมาเปล่าวะ
หนู นี่ได้อะ
เอ้ยระวังชนน้องนะ
แล้วถ้าเนี้ยต้องตบลงเหรอ
ถ้าจะเลี้ยวก็ใส่ให้มันแบบใส่ให้มันเกียร์ต่ำอ่ะใส่เกียร์ต่ำแล้วก็ตบลง
เกียร์ต่ำคือ
เกียร์ต่ำก็คือกลับไปเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองอ่ะ อ๋อ
ก็แบบนี้เกียร์สามเบอร์
โอเคโอเคตบให้มันเกียร์ต่ำแล้วก็ค่อยเลี้ยวตบเกียร์ต่ำก่อนให้เกียร์ต่ำ
นี่เหรอ
โอเคโอเคใช่ใช่ถ้างั้นอ่ะคือตบไปเกียร์ต่ำแล้วก็ออกตัวเพราะถ้ายิ่งช้าต้องเป็นเกียร์ต่ำถ้าเกิดแบบเกียร์สูงอะมันจะช้ามันเอาไว้วิ่งตรงความเร็วแบบว่าทำความเร็วอ่ะไอ้นี่เราขับช้า
แล้วถ้าสมมติว่าหนูไปไหนคนเดียวนี่แล้วหนูไม่อนาถใจ
ๆไม่หรอกหนูก็
ถ้าหนูลืม
<clears throat> ขับบ่อยๆแล้ว
ไม่เอาพี่ดูสภาพในสงขลาหนูขับบ่อยๆอ่ะ
เป็น feel แบบพามาทัวร์สวนยางแบบว่าครั้งแรกเลยอ่ะ
เออ เออ
นี่
อืม
แล้วเลี้ยวยังไงนี่
เนาะ
เลี้ยวยังไงนี่ เราจะไปสุดเลยเหรอเราจะไม่เลี้ยวเลยเหรอ เลี้ยวไหมเราเลี้ยวกันไหม มันยิ่งเข้าเฮ้ยมันอุโมงค์เลยตรงนี้มันอุโมงค์อ่ะมันอุโมงค์เข้าไปอ่ะ
มันไม่ได้ มัน
เราอยู่เกียร์ไหนแล้วรู้จำได้ไหม
ไม่รู้ไม่จำ ไม่ต้องจำด้วยเหรอ เอาดีๆนี่ต้องจำด้วยเหรอ โน้ตลูกลัง
เออกลับตรงนี้เหรอ
แล้วทำไม สิโต้ไม่กล้านั่งอีกแล้วสิ
เดี๋ยวพี่ลงก่อนได้ไหม
<laughs> นี่
พี่ลงก่อน
พี่โต๊ดหนูขายาวกว่าพี่นะ
เห็นไหมหนูปล่อยคาร์ดใช่ไหม
<laughs> ลืมตัว ติดเลี้ยวเธอจะถ่ายอะไรเยอะ
นี่เอาแบบไหนๆแล้วก็ขับมาตรงนี้แล้วไม่มีคนด้วยแถวนี้
แล้ว
นี่วะนี่ตรงนี้
ทำไม
ป่าเนี่ยหลังต้นไม้นี่ ไม่มีคนด้วย
ฉันก็นึกถึงเธอคิดอะไรของเธอ
มาให้แบบว่าไปนั่นมันมีกิ่งไม้ไงหักไปเข้าไปหักเก็บกลับบ้านเฉยๆ นี่ยุงเยอะ
ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูบ้างอะนี่ ตัวไปไหน
มันหนีไปได้อะ
หนีไม่ได้อะไรอย่างนั้นเป็นรอยอยู่
จริงเหรอน่าจะล่วงไปแล้วล่ะตัดจบคลิปแบบนี้ได้นะ โอเคก็สำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็เป็นโชคดีของผมที่ไม่ลงคูน้ำไปนะครับเดี๋ยวก็เกือบชนต้นยางหลายต้นเลย โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไป ลง story
อะไร
ถ้าหนูจะลง story มันใส่เพลงก็ได้เมื่อกี้ เห็นชัดเลยว่าแว่นแม่งไม่เข้าดีนะที่ไม่ใส่ถ้าสายตาสั้นแล้วใส่แว่นดูไม่ค่อยไม่เข้าส้นตีนเลย น่าหีมาก
เท่ออกนี่มองนะมุมก็มันเปียกเสยหน้ามา
เฮ้ย มุมเดียวแบบต้องก้มมา
พี่โน้ตเอาดีๆสัก